สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอบทเรียนคณิตศาสตร์เรื่องเลขยกกำลังที่มีเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็ม เสนอคุณครูวาทินีพรหมศรีเชิญรับชมและรับฟังได้เลยครับ
บทนิยามหนึ่ง ให้ a เป็นจำนวนจริง และ n เป็นจำนวนเต็มบวก a ยกกำลัง n หรือ a กำลัง n เขียนแทนด้วย a กำลัง n ค่ะ ตัวอย่าง a กำลัง n เท่ากับ a คูณกัน n ตัว a ยกกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่งเมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์เพราะศูนย์ยกกำลังศูนย์ไม่สามารถหาค่าได้ หรือเรียกอีกอย่างว่าไม่นิยามค่ะ a ยกกำลังลบ n เท่ากับหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n เมื่อ a ไม่เท่ากับศูนย์เพราะส่วนศูนย์ไม่สามารถหาค่าได้ค่ะ
เรียก a กำลัง n ว่าเลขยกกำลัง เรียก a ว่าฐานของเลขยกกำลัง เรียก n ว่าเลขชี้กำลัง
ตัวอย่าง สองยกกำลังสามเท่ากับสองคูณสองคูณสองเท่ากับแปด ตามบทนิยาม a คูณกัน n ตัวจะได้ a ในที่นี้คือสอง n ในที่นี้คือสามอ่านว่าสองยกกำลังสามแสดงว่าสองคูณกันสามตัว
ทฤษฎีบทที่หนึ่ง ให้ a b เป็นจำนวนจริงที่ไม่เป็นศูนย์ และ mn เป็นจำนวนเต็ม จะได้ว่า หนึ่ง a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n สอง a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n สาม a คูณ b ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง n คูณ b ยกกำลัง n สี่ เศษ a ส่วน b ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับเศษ a ยกกำลัง n ส่วน b ยกกำลัง n ห้า เศษ a ยกกำลัง m ส่วน a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบ n อ้างอิงจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์พื้นฐานชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า
ตัวอย่างที่หนึ่ง ทำให้อยู่ในรูปอย่างง่าย และเลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวก โจทย์กำหนด แปด ยกกำลังหก คูณ สี่ ยกกำลังห้า ขั้นตอนที่หนึ่ง ทำให้เลขฐานน้อยที่สุดจะได้ว่า สอง ยกกำลังสาม ทั้งหมดยกกำลังหก คูณ สอง ยกกำลังสอง ทั้งหมดยกกำลังห้า เนื่องจาก สอง ยกกำลังสาม เท่ากับแปด ตามเลขฐานของแปด ยกกำลังหก สองยกกำลังสองเท่ากับสี่เท่ากับฐานของสี่ยกกำลังห้า ขั้นตอนที่สองใช้ทฤษฎีบทหนึ่งข้อสองที่กล่าวว่า a ยกกำลัง m ทั้งหมดยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m คูณ n จากสมการข้อที่แล้วเราได้ว่าสองยกกำลังสามทั้งหมดกำลังหกเราใช้ทฤษฎีเลยก็คือนำเลขหกกับเลขสามมาคูณกันจะได้สองยกกำลังสิบแปดแล้วก็ทำอีกตัวหนึ่งก็คือสองยกกำลังสองทั้งหมดกำลังห้าจะได้ว่าสองคูณห้าได้สิบจะได้เท่ากับสองยกกำลังสิบและเรานำมาเขียนต่อกันจะได้ว่าสองยกกำลังสิบแปด คูณสองยกกำลังสิบนั่นเองขั้นตอนที่สามใช้ทฤษฎีบทหนึ่งข้อหนึ่งที่กล่าวว่า a ยกกำลัง m คูณ a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m บวก n จากสมการข้อที่แล้วเราจะได้ว่าสองกำลังสิบแปดคูณสองยกกำลังสิบซึ่งตอนนี้เลขฐานเราเท่ากันแล้วเราสามารถใช้ทฤษฎีได้เลยเท่ากับ สองยกกำลังสิบแปด บวกสิบเท่ากับสองยกกำลังยี่สิบแปดครับ
มีคณะผู้ทำดังนี้ สวัสดีครับกับผมนายกสิบุตรพรหมเลขที่สองครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนาภาสมุทรคำเลขที่หกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิราพรผาพันธ์เลขที่ยี่สิบค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายวัฒน์แซ่ตั้นเลขที่สามสิบเจ็ดครับ
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณครับ